สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดผมเนาะ ตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ ไม่เคยตัดผมเองเลย แล้วก็ไม่ค่อยชอบเข้าร้านตัดผมนะคะ ผมก็จะยาวจนหลายคนทักว่าผมยาวมากนะคะ ก็มารู้สึกตัวเองว่าผมยาวมากจริงๆเนาะ วันนี้เดี๋ยวมาตัดผมเองกันดูนะคะ รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป อ่ะ อย่างแรกก็คือเราจะรวบตัวนี้เข้ามานะคะ คือดูในใน YouTube อะ แล้วก็จะลองทำตามดู เห็นเขาตัดมาแล้วแบบออกมาดูดี
อนิเมะทูเรา
โอ้ผมยาวมาก
เรียกทอช
พันกันด้วย ใช้เวลานิดนึงนะ
เร่งมือเขาเถอะ
เขาบอกว่าให้หวีให้
เย้ไปกันเลย
ติดหนังหัวที่สุด เรียบที่สุดนะคะ
ครั้งนี้เราจะไปหาอะไร
แล้วก็มัดมาไว้ข้างหน้า นี่เรียบอย่าง
เกิดอะไรขึ้นนะ
น่าจะได้แล้ว
นายพร้อมหรือยัง
ถามว่าเสียดายไหมหรอ ไม่เสียดายนะ เดี๋ยวมันก็ยาว เดี๋ยวมัดก่อน เดี๋ยวมัดผม
ตื่นเต้นจังเลยที่จะได้ซ่อมอีกครั้ง
ชิบ โอเค นี่ โอ้ยผมยาวมาก
มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะว้าวปริศนานี่สุดยอด
ชิบ
อ๋อใจนะเพื่อน
นะคะ ผมก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วในคลิปบอกว่าให้เอายางมามัดระดับความยาวที่เราจะตัด
ทอชกับฉันเราหาทางแก้ไขได้เสมอ
เราจะตัดสั้นไปเลยนะคะ ฉะนั้นเราจะเริ่มมัดตรงนี้ ไม่ค่อยชอบเข้าร้านทำผม นี่แหละคือเหตุผลที่ไว้ผมยาว
ในเรื่องนี้
เนาะ
หาเพื่อนกัน
นี่เราก็ลูดลงมาสักหน่อยนึงว่าเราจะเอา ขนาดไหน
ทำงาน
นะคะ หลายคนก็บอกว่าให้เอาผมไปบริจาค เอาสักประมาณ จมูกแล้วกันความยาวประมาณนี้
อนิเมะพับ
เผื่อแบบเสียจะได้เอาไปให้ช่างเขาแก้ นะ ได้ไหมเนี่ย โอเค ค่ะเดี๋ยวเราจะตัดเลย จะตัดด้านบนนี้เลยนะคะดู ลองดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนถ้าผมมันไว้สั้นไม่ไม่แบบโอเคก็มัดรวบตลอดเอาเนาะ เริ่มตัดเลย ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ทำอะไรพังละเพื่อน
กลัวมันออกมาไม่ ไม่ดี นะคะเริ่มตัดเลยนะ
ใช้พลังของนาย นายแข็งแกร่งที่สุด
ไม่รู้แหละว่าจะเท่ากันไหม
มันจะไม่หยุดเรา เร็วเข้าฮอส ไปไปไป
นิดนึง ตัดแล้วค่ะ อันนี้คือผม ไว้มาประมาณ สี่ปีได้อะค่ะ แล้วผมมันก็ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล็มให้มันเท่ากันเนาะ แบ่งครึ่งหน่อยกัน
ทำต่อไป นั่นสุดยอดเลย
อันนี้ก็คือความสั้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเล็ม ให้มันเท่ากันนิดนึง
ไม่ไม่ไม่ ว้าว ขอบใจนะเพื่อน แก้ไขร่วมกัน เพื่อนกันตลอดไป มันจะต้องสุดยอดไปเลย
ได้ไหม ไม่ ไม่กล้าแกะยางเลย
นายคิดเหมือนที่ฉันคิดไหมทอชเฮ้ย
นี่ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้คือผมที่ตัดออกมา อืม
ฉันว่าเราสมควรได้รับการตอบแทนโอ้ เร็วเข้าทอชเรามีงานต้องทำนะ เร็วเข้าทอชเรามีงานต้องทำนะ
วิธีได้ไก่ เค เอฟ ซี ฟรีแบบไม่เสียตังค์ง่ายๆเพียงแค่เล่นเกมปลูกต้นไม้ใน Shopee Farm และนี่คือต้นไก่ทอด มันรดน้ำทุกวันเพื่อให้ต้นไม้โตกลายเป็นไก่ โตเร็วๆนะอยากกินไก่แล้ว อ๋อชวนเพื่อนมารดดีกว่าต้นไม้จะได้โตเร็วขึ้น เธอเธอรดน้ำให้เราหน่อยสิ ได้ อ่ะนี่ นี่ที่รดแบบนี้
อืมนะคะเรียบร้อยแล้ว
รดแบบนี้จ้ะ ว้าว
ได้ไหม
นี่ได้แล้วไก่ทอด เค เอฟ ซี
ไม่ได้ก็ไปร้านตัดผม โอเค เสร็จแล้วก็แกะยางแล้วนะ
รถมารถจับจ้ะ
ไงทีมทูบ็อกซ์
เรียบร้อยค่ะ
ตอนแรกฉันนึกว่ามันเป็นธรรมดา
ตัดแล้ว โอ้ยมันก็ยังยาวอยู่นะเนี่ย
มาเพราะรูปร่างของมันนี่แหละ
เดี๋ยวจะไปสระผมแล้วก็ไดร์ผม
ดูสิ
ก็จะมาถ่าย before กับ after ให้ดู นะคะ
แต่มันไม่เย็นพอที่จะแช่แข็งวิลเลฟนได้เร็วขนาดนั้นนะ ทีมเครื่องมือ เธอต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
บ๊ายบาย
รถอนิมาอาจตกอยู่ในอันตราย